คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ความรักความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง เขาน่าจะคิดถึงคุณ หรือฟังเพลงอะไร ก็มีแบบนึกถึงคุณนะคะอยากจะมาใกล้ชิด อยากจะมาสัมผัส อยากจะมาติดต่อสื่อสารถ้าอยู่ไกลกันนะคะ คิดถึงเสียงของคุณได้แหละ เขาอยากจะบอกอะไร You are mine เธอเป็นของฉัน อย่าไปเป็นของใครนะจ๊ะ เขารู้ค่ะว่าคุณน่ะนะคะมีความจริงใจให้กับเขานะคะ แล้วก็ อย่างที่แบบว่าเขาไม่สามารถน่ะหาได้จากคนไหนๆเขาอาจจะเคยเจอคนแบบโกหกมาก่อนนะ แล้วจนทำให้เปิดใจยาก แต่คุณนะคะทำให้เขาเปิดใจ เพราะว่าเขาสัมผัสได้ถึงความจริงใจของคุณนะคะ แล้วก็ตอนเนี้ยเขาอยากจะแสดงความรู้สึกจากใจที่แท้จริงให้คุณได้รับรู้แล้วนะ ถ้าเกิดแต่ก่อนน่ะเขาปิดบังซ่อนเร้นในความรู้สึกเนาะเขาอยากจะบอกอะไร Do you still wanna see me? เธอยังอยากจะเจอฉันไหม บางคนอาจจะไม่ได้เจอกันแบบสักพักใหญ่ๆแล้วเนาะเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณน่ะยังคิดถึงเขาไหม อยากเจอเขาหรือเปล่า ช่วงนี้คุณดูดีมาก และเขารู้สึกดึงดูดกับคุณมากๆ บางคนคิดในเชิงเสน่หาแบบ 18 บวกกับคุณด้วยนะ <laughs> อยากจะมาใกล้ชิดสัมผัสแตะเนื้อต้องตัวอุ้ยนู่นนี่นั่นนะคะ นี่ไง เอาแค่บอกก่อน เขาอยากจะบอกอะไร Wanna kiss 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 and kiss อยากจุ๊บ อยากจุ๊บ อยากจุ๊บมากๆเลยนะคะแต่ก่อนนะเขาอาจจะไม่กล้าแสดงความรู้สึกที่มีให้คุณ แต่ตอนนี้เหมือนเขารู้สึกว่าเขาพร้อมแล้วนะคะ ที่อยากจะให้คุณรับรู้นะคะ ความในใจของเขา เพราะว่าเขาสัมผัสได้ไง เวลาคุณแบบคิดยังไงรู้สึกไงคุณแสดงออกมานะคะมองว่าความชัดเจนในความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาอะมันทำให้ใจเขาบางหรือหลอมละลาย บางคนก็เป็นเจ้าชายน้ำแข็งนะ นี่ไง แล้วมีการหวงเกิดขึ้นด้วย No one can replace you ไม่มีใครนะคะ มาแทนที่คุณได้ หรือที่นั่งในใจตรงนั้นนะคะ เขา reserve ไว้ เขาจับจองไว้เพื่อคุณนะคะ